และนี่คือหัวของไอ้ศัตรูที่คิดปลงพระชนพระองค์
หัวมันอยู่ไหน
นี่แหละหัวมัน
ไอ้เลว นี่เจ้าหลอกข้าไง
ทำไมนี่หัวมันไง
หัวมันไหนอ่ะนี่หัวหมู ฮะ
เดี๋ยวก่อน มึงเอาแว่นออกเลยมึงรู้เลยว่าเป็นอะไรเลย มันแตกต่างตรงที่เอาแว่นหรือไม่เอาแว่นออกมันแตกต่างตรงไหน
ไม่เราก็ improvise ไป
อะไรนะ
improvise
อ้าวงั้นก็วางไว้ที่เก่ามันจะได้ continue อ้าว
เดี๋ยวไว้ที่เก่าเอาไว้จุด mark มัน
ไม่ได้ถ้าว่างี้ต้อง standby ไว้ตรงนี้ก่อน
ดีมันจะ
มันอยู่ที่เก่ามันอย่าเพิ่ง cancel สิ
เอาละมันจะได้เซเว่นอีเลฟเว่น
ไปซื้ออะไรเรา
แทนที่มันจะเล่นได้อีกเยอะแยะมึงมาเอาอย่างนี้เล่นอะไรต่อตอนนี้
เอามึงเอามินิมาร์ท
มันยังต่อมินิมาร์ทอีก
เฮ้ย